อายุย่าง 45 แต่ยังซ่าไหวอยู่นะครับ นี่เปิดตัวมาเลยครับ นี่คือไฟต์ล่าสุดของท่านผู้นี้ครับ นี่คือแสนชัย PK แสนชัย มวยไทยยิมครับ หนึ่งในยอดมวยระดับตำนานของเรานะครับ โค้ชมวยสารคามนะครับ โอ้เปิดตัวมาอย่างสวยงามเลยครับ นี่เป็นรายการล่าสุดของท่านแล้วนะครับ ก็คือจัดเมื่อวันที่ 8 เดือนมิถุนายนนะครับ ปี 2025 หรือปี 2568 ครับ ที่รายการไทยไฟท์เพชรบุรีนะครับ จังหวัดเพชรบุรี ประเทศไทยครับ ก็ท่านเกิด 2523 นะครับ กรกฎาคม 30 กรกฎาคม 2523 ครับ ซึ่งเทปนี้นี่บันทึกเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนนะครับ 2568 เพราะฉะนั้นก็อีกไม่กี่วันนะครับ ท่านก็อายุ 45 แล้วนะครับ ก็ย่าง 45 ครับ นี่ครับมาเจอกับท่านของนักชกชาวบราซิลวัยหนุ่มผู้นี้ครับ นั่นคือไคกิวกอนคาเวสนะครับผมแหมไข่กิวเลยกันเลยทีเดียวนะฮะ ไข่กิวนี่ถ้าเรียกเป็นสำเนียงใต้ก็ไข่กิวเลยนะฮะไข่กิวไข่กิวนะครับเอาละครับต้องดูว่าจะเป็นอย่างไรครับ ยังมีลีลาเด็ดๆไว้ให้เราได้ชมกันหรือเปล่าครับอ่ะมาดูในช่วงของการไหว้ครูครับนี่ครับ เดินอยู่นี่ครับนี่คือนักชกชาวบราซิลครับไขกิว <laughs> ไขกิวกอนซาเลสครับอายุ 28 ครับหนัก 69 สูง 173 ครับ สถิตินี้ก็เคยชนะมา 21 ครั้งครับแพ้ 6 ครั้งเอาไม่ธรรมดาครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาละกันนะครับก็ชกมา 27 ชนะ 21 ชนะ 21 นะครับ แพ้ 6 นะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ มาเจอกับทางด้านที่ของเรานะครับ โค้ชมวยสารคามครับ แสนชัย พีเคแสนชัย มวยไทยยิม หรือสุภชัยแสนพงศ์ครับ นี่คือนักชกในตำนานของเรานะครับ เคยใช้ชื่อว่าแสนชัยซินบีมวยไทย แสนชัยสอคำสิง แสนชัยสอคิงสตาร์และแสงเพชรพัฒนาการยิมครับนะครับโอ้ชกมานี่ชนะมาทั้งหมด 340 ครั้งครับ แพ้ซะ50 ครับ เสมอ 2 ครับ ท่านเคยได้แชมป์ต่างๆมากมายครับ เกียรติคุณเยอะแยะครับ เกียรติคุณเยอะแยะมากๆนะครับ เอาเท่าที่พอจะบันทึกไว้ได้ก็คือท่านได้แชมป์ลุมพินีครับ มากถึง 1 2 3 4 5 6 สมัยครับ 6 สมัยครับ เคยเป็นแชมป์ของ MTAA หรือมวยไทย Association of America ครับ เคยเป็นแชมป์ของมวยรอบโตโยต้ามาราธอนครับนี่ครับทักทายแฟนคลับนะครับไหว้ครูอย่างสวยงามแล้วก็ทักทายไปด้วยครับ เคยได้แชมป์ของสภามวยไทยโลกครับ ได้แชมป์ของสภามวยโลกมวยไทยครับ แชมป์ของสหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกครับ แชมป์รายการมวยไทย Warriors แชมป์รายการมวยรอบของโตโยต้าครับโตโยต้าวีโก้มาราธอน เป็นแชมป์ไทยไฟท์มากที่สุดและมีสถิติชนะที่มากที่สุดในไทยไฟท์ครับ เป็นแชมป์ของรายการฟินิกไฟท์ เป็นแชมป์ของรายการหยกขาวครับ ตอนที่ท่านไปชกมวยสากลก็ได้แชมป์ด้วยนะครับเป็นแชมป์ของพาบ้าครับ Pan Asian Boxing Association ครับ ที่เคยได้แชมป์มา แล้วก็รางวัลเกียรติคุณต่างๆมากมายครับ เรียกว่าเยอะแยะกันจน เหลือขนานับไม่หวั่นไม่ไหวครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องโค้ชเชทีวีครับ นี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยสอดแทรกภาษาใต้ครับ นี่โค้ชเชทีวีครับ เอาละครับมาดูว่ามันจะเป็นพันธุ์พืชครับคุณผู้ชมครับ จังหวะนี้ เอาละครับ <laughs> เอาท่านเปียกน้ำเสียเองนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับในช่องทางของ YouTube อย่าลืมกด Subscribe ครับ Subscribe แล้วก็ใส่หอมแดงครับใส่ต้มยำนะครับ ใส่ปลาทูครับต้มยำปลาทูร่อยอย่างแน่นอนครับ ในช่องทางของ Facebook อย่าลืมกด Follow กดติดตามครับเอาละครับ มาแลกกันต่อครับมาดูกันดีกว่าครับว่าจะเป็นพันธุ์พืชครับคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ เปิดมาก่อนเลยครับไข่กิวครับไข่กิวแข้งขวาเตะล่างครับไข่กิวไข่กิวชัดมาจังหวะนี้ มัดซ้ายครับ มัดซ้ายครับแข้งขวาเตะขาหน้าครับแม่ไข่กิวเปิดมาก็ใส่เลยครับ ไข่กิวศอกขวาครับไข่กิว 1-2 ครับไข่กิวครับเข่าครับแม่เข่าซ้ายครับไข่กิวครับโอ้โห มาก็ใส่ความหนักแรงครับแข้งขวาครับไข่กิว เข่าซ้ายแทงแหลมเพียบครับแข้งซ้ายดักครับทางด้านของแสนชัยทีบซ้ายยันเข้าไว้ครับแม่เกือบยักหงายครับจังหวะนี้ครับ ออกแข้งครับไข่กิวครับ หมัดขวาซ้ายตามด้วยแข้งซ้ายครับทางด้านของแสนชัยไข่กิวเจาะขาครับไข่กิวครับไม่หวั่นไม่กลัวครับเจอมาซ้ายตามด้วยเข่าซ้ายจากแสนชัยแทงแหลมเพียบ จังหวะนี้ครับเข่าขวาครับไข่กิวเข่าขวาตีมาไข่กิวเจอพลิกเมียแม่เกือบเสียหลักศอกขวาอีกหนึ่งทีครับแสนชัยครับ โอ้เก็บเน้นเข้าหาครับหมัดขวาตรงครับไข่กิวขวาล่างไม่โดนครับไข่กิวครับเตะล่องครับเตะล่องไข่กิวนี่ถีบขวาครับไข่กิว แม่ไปเรียกเขาเสียครับแต่ไม่เป็นไรครับนะเพื่อความสีสันครับแข้งซ้ายครับ ชัดก็ไปพ่างหมดแต่เดียว จังหวะนี้ตีเข่าขวาครับมาตีเข่าขวาครับ กรรมการมองแยกออกมาครับแหมไข่กิวครับไข่กิวอย่าลืมล้ำครับเจอถีบขวาครับลืมล้ำเดี๋ยวได้หลับลืมครับไข่กิวครับมันลืมล้ำกับโคตรมวยครับหมัดซ้ายเข่าซ้ายครับไข่กิวเข่าขวาครับเข่าขวาตีไข่กิว แหมขวางหน้าหักคอไอ้เท่งเลยครับทางนั้นของไข่กิวครับ แสนชัยขับออกมาครับถีบซ้ายครับไข่กิว ถีบขวากับไข่กิวครับ หมัดซ้ายไข่กิวยับไปก่อนครับจังหวะนี้ มาซ้ายแข้งขวาล่างครับ เจอแข้งซ้ายเตะคืนครับด้านของแสนชัยแม่สะบัดแข้งซ้ายแสนชัย1-2แสนชัยครับไอ้ยา ถีบซ้ายแสนชัยครับจังหวะนี้ ไข่กิวเดินเข้าหาครับค้ำไว้ก่อนครับ ว่าพรือครับไข่กิวครับแข้งขวาไม่โดนครับเตะไม่ถูกครับ แข้งซ้ายหวดไปครับแสนชัยครับมาซ้ายเข่าซ้ายแสนชัยครับ โอ้ครับเข่าซ้ายแทงแหลมเพียบครับโอ้บุกเข้ามาเข่าซ้ายแหลมเพียบครับแม่ครับ เข่าซ้ายแหลมเพียบเสียบไส้ครับแข้งขวาไม่โดนครับไข่กิวครับมัดซ้ายตรงครับทางด้านของแสนชัยครับจังหวะนี้ ขวาไม่ถึงครับไข่กิว แสนชัยตอกส้นเดือยครับไอ้ยาทีบซ้ายครับแสนชัยครับโอ้มัดซ้ายแสนชัยไข่กิวมีอาการพลือโชครับโอ้ไข่กิวโดนท้องเยอะมีอาการพลือโชเลยครับ จังหวะนี้มีอาการพลือโชคืออาการแปลกๆครับ คุณผู้ชมครับ เทียบเดินหาครับจังหวะนี้แข้งขวา เตะเข้าให้หนึ่งผาง ไข่กิวว่าพลือครับไข่กิวครับ มัดซ้ายไข่กิวแข้งซ้ายแสนชัยเข่าซ้ายแหลมเพียบเสียบไส้จากแสนชัยครับ แข้งซ้ายแสนชัยไข่กิวถึงกับสะท้านสะเทือนครับเม็ดเวลาเสียแล้วหมดยกที่หนึ่งครับผมจังหวะนี้ครับแหม ยิ้มได้สบายสบายไม่เพลือครับพี่บาวเลอร์นะจังหวะนี้ครับ เอาละครับเดี๋ยวเราข้ามช่วงพักยกไปเลยดีกว่าครับ ข้ามช่วงพักยกนะครับ โอเค เพราะว่ามันมีโฆษณานะครับ ไม่มี ring girl นะ <laughs> ไทยไฟไม่มี ring girl ครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องดูครับอ่ะยกที่สองครับยกที่สองยกที่สองลุยกันต่อครับสดน้ำแป๊บ ถีบขวามาครับไข่กิวครับ จังหวะนี้ เหยียบขวาครับแสนชัยมัดซ้ายโอ้มัดขวาแข้งขวาไข่กิวครับแม่ไข่กิวนี่มาดีครับมาเดินบทเดินบี้เดินขยี้เข้าไปไม่หวั่นไม่กลัวเลยครับไข่กิวครับ จังหวะนี้ครับ วงในครับเข่าซ้ายครับเข่าขวาไข่กิว1 2 3แม่ออกหมัดครับแต่ลองไปเยอะครับเจอเตะจอขาโค่นยางให้ผ่านพังหมัดซ้ายทิ่มเข้าท้องเข้าไส้เข้าไปครับแม่จากแสนชัยแข้งขวามาซ้ายโต้คืนครับจังหวะนี้ครับเข่าซ้ายแหลมเพียบเสียบไส้หมัดซ้ายเข้าลำตัวลำท้องครับจังหวะนี้แข้งขวาซัดมาหนึ่งผางครับไข่กิว หมัดซ้ายกับไข่กิวครับวนออกมาครับเข่าซ้ายจากแสนชัยเสียบไส้เสียบพุงครับ ไข่กิวว่าพลืนออกเบ้าหมัดขวาแสนชัยครับหมัดซ้ายลำตัวแสนชัยไข่กิวครับแม่ไข่กิวนี่โดนลำตัวไม่ได้ครับหมัดซ้ายครับโอ้ไข่กิวแข้งซ้ายครับ ศอกขวาแสนชัยครับว่าพลือครับ โอ้เข่าซ้ายเสียบแหลมเพียบ จังหวะนี้ดักเข่าได้สวยครับ แม่เหมือนแสนชัยเล่นลำตัวของไข่กิวครับ นี่ครับเข่าซ้ายดักครับแข้งซ้ายสะบัดขึ้นไปครับถีบซ้ายครับโอ้ถึงกับเซทลาครับหมัดซ้ายตรงครับเตะขาครับจังหวะนี้ไข่กิวต้องเข้าไปชิดวงในตีเข่าขวาเปาะแปะไปก่อนครับไข่กิวครับ โอ้ลืมลำไม่ได้นะครับมาลืมลำกับยอดมวยเดี๋ยวหลับลืมครับ จังหวะนี้ครับนี่ครับแสนชัยกวาดครับโอ้ยักงายครับลงไปนั่งเครงเลยเมื่อสักครู่ครับแม่กลิ้งหลุนๆครับเมื่อสักครู่เข่าซ้ายครับแสนชัยมัดซ้ายแสนชัยครับจังหวะนี้ครับ โอ้อาศัยประสบการณ์ครับนี่ เจอมวยบู๊ที่ถ้าเป็น มวยคนอื่นนี่เจอไข่กิวไปน่าจะแย่นะครับ เพราะว่าไข่กิวนี่มาเดินบทครับแต่มาดันมาเจอแสนชัยครับแล้วเจอกวาดยักษ์หงายภายหลังครับ โอ้ ภายล่างเลยครับ ลอยละลิ้วแล่นลมครับเมื่อสักครู่ครับ มาซ้ายเข่าซ้ายครับเข่าซ้ายเอามีอาการพลือโชว์เหลาแล้วครับจังหวะนี้ครับไข่กิวครับลงเหลงโครงเครงครับไข่กิวครับโอ้ เครื่องในยังดีอยู่หรือเปล่าครับ โอ้ว่าพื้นออกบ้าเข้าซ้ายครับ เข้าขว้างมันจะเจอพลิกมัดนี้ไม่โทครับมัดมาซ้ายโทนิดนึงครับถอยออกมาก่อนครับแสนชัยครับถอยออกมาก่อนครับแสนชัยครับ วนออกมาครับแสนชัยครับ แขวกิวเดินบทเข้ามาครับ1-2ครับแสนชัยผลักออกมาครับ จังหวะนี้ครับขวาแข้งขวาครับ แต่นของไข่กิว สัดแข้งซ้ายขึ้นสูงแสนชัยครับจังหวะนี้กอดเอาไว้กำแพงขวางกั้นครับ โอเคครับกรรมการแยกออกมาก่อนครับจังหวะนี้ หมดยกที่1ครับหมดเวลาหมดยกที่2ครับขออภัยครับแหมหมดยกที่2ครับอ่ะเดี๋ยวเราข้ามช่วงพักยกนะครับ มาแล้วครับ ตัดมายกสุดท้ายเลยครับคุณผู้ชมครับ หมัดขวาครับ จังหวะนี้ขวาไม่ถึงครับทางด้านของไข่กิว แคบเดินเข้าหาครับเหยียบซ้ายแสนชัยครับแข้งซ้ายแสนชัยครับแข้งขวาไข่กิวครับแข้งขวามาไข่กิวครับจังหวะนี้ ว่าหรือครับคำหน้าไว้ก่อนครับหมัดขวาแหม่ไม่โดนดีครับไข่กิวครับแสนชัยเข่าซ้ายเสียบแหลมเพียบแข้งซ้ายจากแสนชัยครับจังหวะนี้ หมัดซ้ายมาหมัดขวาแข้งซ้ายแสนชัยขวาไม่โดนครับไข่กิวหมัดซ้ายที่ลำตัวจากแสนชัยครับ ว่าพรือน้องบ้าว่าพรือว่าพรือ จังหวะนี้แข้งซ้ายตัดจากแสนชัยครับ น้องบ่าวก็เดินเข้าหาครับจังหวะนี้เจอเข่าซ้ายแสนชัยครับหมัดฮุกขวาจากไข่กิวไข่กิวพยายามเร่งเครื่องครับเข่าซ้ายแสนชัยครับแม่ไข่กิวสู้ได้ดีครับไข่กิวนี่ สู้แบบไม่มีหวั่นไม่มีกลัวโคตรมวยเลยครับ โอ้บ่าวนี้อนาคตดีอย่างแน่นอนครับแข้งขวาครับ ตอกส้นเดือยจากแสนชัยครับเข่าซ้ายแสนชัยเสียบแหลมเพียบ จังหวะนี้ โอ้ เขียบเดินเข้าหาครับแข้งขวาไม่ถูกครับ เขียบเข้ามาครับหมัดขวาครับ เข่าขวาครับท่านของไข่กิวครับ เข่าซ้ายไข่กิวครับแม่ไข่กิวนี่เรียกว่า บุกให้พังซัดให้ผุเลยนะครับ บุกให้พังซัดให้ผุถ้าพานไม่ผุก็บุกให้พังต่อไปเลยครับจังหวะนี้ครับแต่แสนชัยแกร่งอยู่แล้วครับยังแกร่งยังได้อยู่ครับแสนชัยครับจังหวะนี้ แข้งขวามาครับท่านของไข่กิวครับ แม่แสนชัยจะเข้าไปกวาดครับทีบซ้ายไว้ก่อนครับแสนชัย จังหวะนี้ ไข่กิวทีบไม่โดนครับเตะไม่โดนครับไข่กิวครับแสนชัยเดินเข้าหาครับ เข้ามากอดไว้ก่อนครับ ตีเข่าซ้ายครับไข่กิวตีเข่าซ้ายแสนชัยครับตีเข่าซ้ายแสนชัยครับวนมาแต่แม่เกือบจะเติมครับยั้งไว้ก่อนครับแสนชัยครับ ไม่ตามน้ำนะครับ จังหวะนี้ว่าพลือครับไข่กิวครับถีบขวามาไข่กิวแข้งซ้ายแสนชัยหวดเป็นหนึ่งผางมัดซ้ายหนึ่งผางครับมัดขวาหนึ่งผางครับแม่ ไข่กิวเดินเข้าหาจังหวะนี้ว่าพลือน้องเบาแข้งขวาไม่ถูกครับลองครับลอง ลองแปลว่าพลาดแปลว่าหลงหลงนะครับ เดินเข้ามาครับว่าพลือน้องเบา จังหวะนี้กดแข้งไว้ก่อนครับ กดไว้พันนี้ กดไว้ไม่ทำไรครับไม่ทำไร ไม่ทำไรก็แยกก่อนนั่นน้องเบาเฮ้อมา แยกก่อนครับนี่ครับมาดีดกะโหลกครับโอ้โหหมัดซ้ายแสนชัยครับเข่าซ้ายแสนชัยครับทอทวงมา ต้องมีครับต้องมีครับสักยกหนึ่งครับที่จะได้เห็นม้าดีดกะโหลกจากแสนชัยครับ signature นะครับไม่งั้นไม่ใช่แสนชัยนะครับ โอ้ แสนชัยบกเข้าหาครับไข่กิวถึงกับถอยร่นครับ อ้าว เดี๋ยว เอาภาพตัดเลยแล้วฮะ อ้าว ภาพตัดเลยเหรอครับ อ๋อสงสัยมันมีปัญหาเรื่องของการถ่ายทอดสดครับภาพตัดไปเลยครับ โอเคก็ ถ้าตัดไปแล้วก็ ไว้เจอกันไปรอบหน้าครับคุณผู้ชมครับ ในสถิติบอกว่าเป็นชนะนะครับแต่ว่าในการแข่งขันคือภาพมันตัดไปเลยครับแสดงว่าสัญญาณมันไม่ดีครับ โอ้เสียดายครับได้เห็นเพียงแค่เท่านี้ครับ โอ้ แสดงว่าสัญญาณสดมันหายไปเลยครับคุณผู้ชมครับโอเค อ่ะไม่พลื้อครับไม่พลื้อครับ ค่อยว่ากันใหม่รอบหน้านะครับเจอกันใหม่รอบต่อไปครับแม่ อันนี้ผมเอามาจากคลิป ไลฟ์สดเลยนะครับเนี่ยมัน ดูนะฮะเป็นหลักฐานนะครับ เป็นหลักฐานว่ามันตัดแค่นั้นนะครับเดี๋ยวดูนะฮะ ได้ข่าวว่าในที่ผมที่ผู้ชมดูไลฟ์สดนี้ก็ สัญญาณตรงนี้ก็หายไปเหมือนกันใช่ไหมครับคือหายไปเลยครับใช่ไหม นะครับอันนี้ผมไม่ได้ทำนะฮะ ผมไม่ได้ทำนะครับยกมือบอกไว้ก่อนนะครับผมไม่เกี่ยวนะครับ น่าจะมีคลิปบันทึกภาพแบบเต็มๆออกมาหลังจากนี้ครับก็ไปดูตอนนั้นละกันนะครับ แหมคลิปนี้ก็ได้เพียงเท่านี้ครับให้ผู้ชมได้ดูก่อนนะครับแต่ในบันทึกก็คือบันทึกไว้ว่าชนะนะครับ ชนะอย่างเป็นเอกฉันท์ก็น่าชนะอยู่แล้วนะฮะ ดูท่าทางก็ ไข่กิวไม่มีอะไรพลิกผันอย่างแน่นอนครับไข่กิวครับก็ อย่าลืมกดติดตามครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ